เดี๋ยวแกไปด้วยนะ
ไม่ได้เราไปแล้วไปลงเผื่อไปตกลงใครจะจูงกูขึ้นเลยหามึงพูดเก็บไปได้
อ้าว ข้าวแกก็กินฟรีแกทำไมไม่ไปช่วยงานเขาเลย
โอ้ยเนรคุณนี่เลวมึงอะเลว
ทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะ
เออ
มันไม่ใช่พื้นเรียบๆนะเฮ้ยมันลงไปแล้วมันขึ้นไม่ได้เลย
ไอ เอ้ยปางพูดงี้ไม่ถูกแกแกก็ช่วยล้างรถแล้วมึงจะให้ใครไปเก็บมะเขือเทศมึงบ้าหรือเปล่าปา
เออไอ้เหี้ย จะให้จะให้ไปลงป่ามะเขือจะให้ไปตายไปแล้ว
เออโอ้ยปามันคิดได้ยังไงเนี่ย
มันเลวไงคนเนี้ย
แจ้งความแล้ว
เออ
ไม่เลวเลย
เราเรียกทนายไพศาล
เออ
ถ้าอยู่แม่งอยู่ในปากนั่นแหละ
มาแล้ว
เอ้ยส้มผัวส้มส้มผัวใครวะ
ไม่ต้อง
ไอ้ปาเนี่ยผัวใครวะ
โหลงไปแล้วมึงว่าจะขึ้นได้หรือไม่ได้นะเหี้ยเดี๋ยวเผลอรถปิกอัพไปดึง
โอ้ยเดี๋ยวเอาเชือกดึงก็ได้
เอารถไปดึงก็ไปหายเลยตายเลย
เออเดี๋ยว
ไปยกก็
กู
เออ
ยังดี
ดึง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 
ไป
เออ
เดี๋ยวเอาเชือกไปดึง
ยกก็ยังดี
มึงให้กูยกหรือมึงให้กูไปตาย
นี่ สมาชิกล้างรถเรานี่เยอะนะเยอะนะนี่ทั้งไอ้ตัวเล็กตัวน้อยนี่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 ตัวแสบ
กูจะตายแล้วก่อนมึงจะไปยกมันแล้ว
อันนี้เจ้าปาล์มตัวแสบนี่นี่ตัวแสบ
นี่ไม่ใช่แรงงานแต่งด้าวแล้วแหละ
เอออันนี้อันนี้ต้องใช้นี่ใช้จะไม่ได้อะไรหรอกนะล้างรถก็ล้างจริงเลยได้เล่นน้ำด้วยนะเนี่ย
แรงงานผู้เยาว์
พ่อแม่ลูกทำงานกันเป็นทีม
กูก็ฉีดมึงก็ถูน้ำแป๊บ
เออเออเออ คู่นี้คู่
นายเขาเช็ดเขาเช็ดแห้งนี่ตัวเจ็ดมาแป๊บมาเช็ดทำไมวะ
คู่ ไอ้สมจิต
สมจิต
ไอ้สมจิตช่วยเปล่าเดี๋ยวดูดิ
โน่น
สมจิตมา
อยู่ไหนไหนไหนอยู่ไหนไหน
เอาน้ำแฟบถูเขาเช็ดน้ำเปล่าเอาน้ำแฟบถูอีกแล้ว
เต้นนี่เต้นนี่เต้นแบบโคโยตี้อ่ะ
เออเออ เออโอ้โห
ป๋า
อันนี้โอ้โหสุดยอดว่ะ แม่ชอบนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวลูกล้ม
เอามาแล้วยัง
โอ้ยเพื่อนเก่งว่าเพื่อนมันช่วยเขา ล้างรถด้วยโอ้โหปลามันเก่งมันใช้สมจิตได้เนี่ยมันเก่งนะสมไอ้ปลา
เขาคิดค่าแรงป้า
นี่ตรงนี้
เท่าไหร่
สองร้อยอีกแล้วมั้ง
ตรงนี้ตรงนี้
เราคิดคะแนนอยู่ปลาเอ้ยมึงงานนี้
นี่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้
อืม สมจิตก็ช่วยกัน นี่สมาชิกอีกสองตัว สมาชิกน้อย แหมมันเลยมันล้างรถหรือมันหรือมันเล่นน้ำวะเนี่ย
เอาไปให้พ่อฉีด
ไอ้สองคนเนี่ย
เจ๊นะเจ๊นะสองคนนี่
เออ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  ฮะ
ฉีดเดียว
เปียกไอ้เหี้ย มึงมันเด็กสารเลวอ่ะยังยังไอ้ป้า
ดูไอ้ป้าอันนี้คู่กัด
เปียกมาแล้ว
อันนี้คู่กัดของป้าอ้วนนะ
แล้วหนีหนีไม่พ้นจะมาฉีดอะไรเนี่ย
แย่ทุกวันให้ด่าทุกวันนะ เออ
เปียกแล้วไอ้ห่าเฮ้ยเอากระเป๋าไว้
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เมียเขาอันนี้ลูกเขานี่นี่สองหน่อนี่ลูก
เปียกหมดแล้ว
ทำงานกันเป็นทีมนะพ่อแม่ลูกอ่ะ เออไม่รู้มันจะได้งานหรือเสียงานกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เหนื่อยเว้ยเอ้ยป้าไอ้เหี้ย เจ็บปุ๊บป่วยเนี่ย
เวลาทำงานนะคะช่วยกันนะคะช่วยกัน
ทำให้มันเก็บดิวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำงานช่วยกันอย่างเงี้ย
มานี่ได้ไอ้เหี้ย
แล้วพอว่าเออป้าย่าบอก
ห่วย
อันน่ะแกทำไมวิ่งหนีได้พอเวลาชวนไปเก็บมะเขือเทศแกไปไม่ได้
ล้างรถคุณหมอเร็ว เนี่ยจะช่วยกันอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยกันเป็นทีมเล่นกันแย่กัน
ไป เปียกแล้วไอ้ห่า ไอ้ป้าเด็กเหี้ย
นะ <laughs> ดู ดูมันดูมันแกล้งป้าอ้วนดูมัน ดูมัน
ไอ้ชิบหายไอ้ลูกแม่ไม่สอนมึง
ไอ้ ป๋าป๋า ป๋าออกมาดูอะไรอะป๋า
ป้าแฟนเปียกหมดแล้ว
ป๋ามาดูแฟนเร็วแฟนป๋าเปียกหมดแล้ว
เปียกยันหีเลยไปเปียกเหี้ยหมด เลิกแล้วกูไม่รู้จะหลบมันไปทางไหน เปียกไปแล้วทำโยมทีนี้
แม่ทำไม
เหนื่อยว่ะ
ดูไปเช็ดหน้า
โอ้ยเหนื่อยเว้ย
เอาผ้าเช็ดน้ำไปเช็ดหน้า
ไอ้ป้ามึงนี่แกล้งคนแก่จริงๆเลยเนี่ยมึงเห็นไหมป้าเขามีน้ำใจมาช่วยแล้วมึงจะไปแกล้งเขาเอง
โอ้ยเหนื่อย
เออถูล้อเลยสมจิตถูล้อถูล้อเลย
เออเออเออ
โอ้ยยิบหายแล้ว
เดี๋ยว
ปะถุงนี้เป็น
เอามาวางเลยจะแต่งลูก
มีสมาชิกน้อยด้วยนะไอ้สมาชิกน้อยพ่อแม่ลูกเราทำงานนะคะช่วยกันอย่างเงี้ยนะ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ แล้วกูจะไปเก็บมะเขือเทศแล้วมึงจะไปนั่งตรงไหน
มันตกบ้างนะ มาช่วยงานในไร่ด้วยนะวันนี้
ไม่มีที่นั่ง
อาจารย์หมอเราจะให้เก็บมะเขือเทศที่เหลือนะคะเอาเข้าโรงครัวนะเดี๋ยววันนี้ เราก็เก็บหลายรอบอยู่
จะไปจะไปเดี๋ยวพระอุตก
กว่าจะโละต้นนะคะไหนจะโละต้น
อย่าดม
โอ้ไม่ดม ดูไม่เนี่ยเปียกหีเหอเปียกหมดแล้ว
ก็ดีแล้วล่ะมันแห้งมานานแล้ว
หายทีแม่งเปียกหมด
ไอ้ป่านี่มาแกล้งเด็กป่าเขาได้ยังไงวะเนี่ย
มันแห้งมานานแล้ว
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่รู้จะหนีไปไหนแล้วไอ้ป้าไอ้เด็ก
เปียกปะ
มันแห้งมานานแล้ว
เด็กเหี้ยเนี่ย หลายเหี้ยละ มาดูนี่เนี่ย
ไอ้ป่า
แล้วยังจะให้ไปเก็บมะเขือเทศ
ถ้ารุ่นนี้ล้มเนี่ยมึงลุกไม่ได้แล้วก็บอกให้ก่อนเลยนะ
จะให้ไปตาย
รุ่นเนี้ย
พรุ่งนี้ไม่ได้จับคุกที่เลนอ่ะ
เออ
โอ้ไปแล้วก็มันก็จับกูลงที่เลนแล้ว
เออ
ไม่ไปหรอก
สงกรานต์พี่หน่อยสงกรานต์
อ๋อเออเออป้า
เปียกหมด
รดน้ำดำหัว
เออป้ามันมาสงกรานต์แทนเลยไง
ไม่ต้องทำกูหรอกไอ้เหี้ย
เออเออเดือนนี้เดือนเมษาแล้ว
ไม่ต้องเดาก็หรอกไอ้เหี้ย
โอ้โห
ป้าป้า
เออแล้วเหนื่อยแล้วจะไปนั่งที่ไหน
ป้าเราสูงอายุแล้วป้าต้องให้พรเอ่อลูกหลานดิป้า
ไม่ไม่มีพรสำหรับมัน
ทำไมอะป้า
โอ้ยเหนื่อย
ไอ้ป้าแกพูดดีๆขอพรป้าดีๆดิวะอู้ไอ้ป้าเอ้ยแก
มามา มา
เออขอพรป้าเขาดีๆผมก็ได้ให้พรเจ้า
ไม่เอา เนี่ยเปียกหมดแล้วผ้าจะเอาที่ไหนเช็ดแต่ทีเนี้ยไม่มีเหลือแล้ว
อาบน้ำเขาต้องมีสบู่ใช่ปะ
เออ เออ
โอ้ยไอ้จิ๊บหายไอ้ป้าไอ้เด็กหายแล้วแล้ว
เอา
เด็กเหี้ยช่วย
เอาแฟบ เอาแฟบด้วยเอาแฟบด้วย
เด็ก มวย ไอ้เด็กเด็กเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่
มันมีความสุขนะมันไม่แก่ป้าอ้วนนี่แย่กันทุกวันนะทำงานกันเนี่ยแย่กันทุกวันนะอยู่ที่เนี่ยไม่มี
มามารดน้ำดำหัว
ช่วยแล้วทีหลังอ่ะ
เครียดหรอกมีแต่เรื่องตลกตลกทุกวันวันนึงเนี่ย
ทีหลังไม่มาช่วยแล้วแล้วยัง
เออ
ไอ้เด็กสารนี่ไง
ไม่ใช่เขาบอกว่าร้อนแล้วไปอาบน้ำหลายเที่ยวไง
ไป อ๋อ
ยังไง
ป้าเลยอาบให้ป้า
ก็เลยอาบให้อย่างนี้
โอ้ป้าความมันก็มีความดี
เหนื่อย
เยี่ยนพอแล้ว
นะ
โอ้โห
โอ้จะหายเช็ดแห้งแล้วเอาแป๊บไปละเลงอีก ไม่ต้องเลิกไม่ต้องทำกูแล้ว
ไม่ต้องเช็ดกัน
ตายแล้วเช็ดแม่งอ
เนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
ยู่นี่เอง
หายมาช่วยมัน
โอ้ยมันจะเสร็จกันแต่ละคนดูดูมันแกล้ง
ไอ้ป้า แม่ไอ้ห่านี่ เปียกหมดไหมเนี่ยยายเปียกไหม
เนี่ย
เฮ้ยพวกเราเบาๆหน่อยนะ
เออในแก้งนะ
หมดแล้ว
ไม่ตลกนะคุณฟ้าเขานอนอยู่
ข้างหน้าเอ้ยข้างหน้าหมดยังหมดหมดแล้วหมดแล้วแล้วลดเลย ฉีดเลยเดี๋ยวได้ได้เช็ดเร็วๆค่ะ
สมจิตทีนี่หน่อยสมจิต
พอแล้ว
เอาเอาฟองออกกันเลยสมจิต
โอ้ย
เดี๋ยวเช็ดแห้งๆ
ให้เราโยกไปเอาปลาเอาเสื้อไป
ฝั่งนู้นหมดแล้วใช่ไหมปลา
ครับ
เออ
หมดแล้ว
มาเราเนี่ยเสร็จแล้วปิดน้ำพอแล้วได้เช็ด
พอแล้วหมดแล้ว
ฝั่งนี้ก็เช็ดแห้งนะสมจิตมานี่เลยมานี่เลย
แล้วพอแล้ว
แหมมึง
เฮ้ยมันไปไม่ได้อ้อม
ไม่ได้อ้อม
เดี๋ยวไปรับตังค์ที่ไปยาย่านะ
เช้าอีกมึงโยนให้กูอีกแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
ขยันขยันเนี่ยมีหมดทั้งเด็กน้อยเด็กน้อย ลูกมันชอบนะพอเราให้แม่ล้างก็จะมาชอบมามามาช่วยเพราะอะไรมันเล่นน้ำไง
เริ่มสภาพนี้มันไม่มีแล้วมีแต่เปียกๆแล้ว
เล่นน้ำไอ้สองตัวนี้มีแผน เออ
นี่นี่นี่
ผ้ากูเปียกหมดเลย
เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนไอ้ไอ้ตัวแสบ
มึงปล่อยเออมึงดึงมาดึงมา
ปลานี่มันแกล้ง
มึงเอามือลูบมาดิ น่ะตรงนี้มันมีแฟบอะ
มันมีความสุขไงโดนป้าอ้วนด่าแล้วมีความสุขอืมเออเออไหนสมจิต
น้ำมาจะแปลงน้ำไหม
เต้นด้วยดิเต้นด้วย
เนี่ย จับฉีดหมดอะดูมันดูมัน
แต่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 
เออเออเออ
หมดยังน่ะ
เสร็จแล้วปิดน้ำเลยไอ้ปลาพอละ
ป้าป้ามีพูดมานี่
เอา เดี๋ยวไม่ถูกแล้วเอาไปเก็บ
เทน้ำมาใส่นี่
พอแล้วลูก
เออชอบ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 
เอ้าใครก็ไม่ปิดน้ำสักทีวะเนี่ย
เราเราอะช่วยเขา
น้ำมาใส่ตรงนี้นี่
เออหรือว่าทำตัวยุ่งให้เขาเหรอเออจะปาล์ม
หายเอ้ย
ไหนมาพูดกับยายดิ อะตัวแสบ
ไปเลยป้า
ชอบเลยพอพ่อแม่ช่วยล้างรถมันชอบเลย
ล้างรถเลย
เออ ดูดิ
ปิดน้ำให้หน่อย
ตัวแสบ
ปิดน้ำพักไว้หน่อย
ชอบมากเลยแหละ เรื่องล้างรถชอบมากเลยเล่นน้ำ
หาวแล้วหาวแล้วง่วงแล้ว
ทั้งพี่ทั้งน้องเลยพอกันเลย นี่ นี่คนพี่นี่คนน้อง เออชอบชอบชอบ เห็นน้ำไม่ได้เลย เราช่วยเขามั่งไหม ฮะ
อ๋อกลับบ้านแล้วลุง
กลับบ้านเลยลุงค่ะโชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะจ้า อ่าหาแล้วกลับมามีเด้อเดี๋ยวเปียกเด้อ
สมจิตอวยพรให้เขาหน่อยดิเขากลับบ้านแล้ว
เออ
รถอะไรมา
รถไฟมั้ง
เออ เออ โชคดีนะลุงเดินทางปลอดภัยจ้าเนี่ยประหารก็กลับบ้านกันนี้ค่ะ คนก็อยากจะกลับบ้านแล้วไปเที่ยวสงกรานต์กันแล้วใครหายไปก็ได้กลับบ้านกันไว
โอ้โห
นะเที่ยวสงกรานต์กัน
เดี๋ยว
นะฮะ
พอแล้ว
สงกรานต์ผงซักฟอก
เออของทักพอก
การบอกว่าเนี่ยนะ
เออดูดิ ดูดิ มันมันเลยแหละมันมันเลยแหละ
นี่นั่งตรงนู้นก็ดีแล้วไม่น่ามาช่วยมัน
เออ
นั่งก็ไม่เปียก
ดูมัน
โอ้แล้วจะน้ำที่ไหนล้างไอ้งัดชั่ว หาเร็วๆไหมมึงว่าไหม
ดูมันอ๋อ
ซักเสื้อผ้า
อ๋ออาบน้ำนะแต่ยังไม่ฟอกสบู่แหมมันก็จริงๆเนาะ
แล้วไปล้างไหนเลย
ดูมันมันมีความสุขมันแรกแม่อ้วนนะอ้วนก็ได้ขยับปากขยับเงินทุกวันแกก็แข็งแรงมาอยู่ที่นี่แข็งแรงเลยเดินคล่องอะ
แล้วจะไปล้างไหนได้ปลา
เรื่องแข็งแรงเดิน
ตาเนี่ยไปอมลูก
คล่องเลยเนี่ย
โลกเอาน้ำมาล้างเลย
มีแต่คนช่วยกันหมดเลยนะคะแต่ละคนสมจิตด้วยนะคะช่วยกันทำงานกันเป็นทีมกันที่นี่เราทำทำงานเป็นทีมนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่เด็กใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นเนาะคนไหนทำมาได้จริงฝ่ามือลำนุตัวเองสามารถกดสติ๊กเกอร์ได้นะจ๊ะอีโมจิจะเกินสามตัวเนาะช่วยดันๆกันหน่อยนะจ๊ะ
อย่าไปจับเฮ้ยเปื้อน
ทีนี้เราก็ไว้ช่วยเหลือ ผู้ป่วยเราทุกคนนะคะคุณหมอก็ทำได้มากน้อยก็เอาไว้เลี้ยงผู้ป่วยนะคะ เพราะเราไม่รับเงินบริจาคนะคะเรารับแต่สิ่งของที่ว่าจะมาให้ ผู้คนเราที่นี่นะคะเลี้ยงกินกันนะคะ บ๊ายบายจ้า